สำนักงานการวิจัยแห่งชาติกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมจัดการเสวนาออนไลน์เรื่องผลสำเร็จจากการวิจัยและนวัตกรรมเพื่ออนาคตประเทศไทย Future Thailand เพื่อนำเสนอผลการวิจัยและสร้างการรับรู้ผลสำเร็จจากการวิจัยด้านประเทศไทยในอนาคตรวมไปถึงนำเสนอข้อเสนอแนะเชิงนโยบายในมิติที่เกี่ยวข้องสู่สาธารณชนและเพื่อเป็นเวทีพบปะแลกเปลี่ยนทัศนคติและข้อคิดเห็นเกี่ยวกับทิศทางของอนาคตประเทศไทยระหว่างผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียในเชิงวิชาการ โอกาสนี้ดร.วิภารัตน์ ดีอ่องผู้อำนวยการสำนักงานการวิจัยแห่งชาติได้กล่าวว่าสำนักงานการวิจัยแห่งชาติได้มุ่งสนับสนุนทุนวิจัยและนวัตกรรมเพื่อดำเนินโครงการประเทศไทยในอนาคตให้เป็นโครงการที่ศึกษาภาพอนาคตของประเทศไทยในระยะเวลารวม 20 ปีโดยแบ่งช่วงการศึกษาออกเป็น 4 ระยะเวลาคือระยะเวลา 5 ปี 10 ปี 15 ปี และ 20 ปีโดยได้ทำการศึกษาวิจัยในมิติสำคัญใน 10 ด้านของประเทศซึ่งก็จะเน้นกลุ่มเป้าหมายที่สามารถนำข้อมูลไปใช้ประโยชน์ให้แก่หน่วยงานด้านนโยบายของประเทศเช่นสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหน่วยงานภายใต้กระทรวงต่างๆซึ่งโครงการนี้จะนำไปสู่การขับเคลื่อนให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในประเด็นสำคัญของประเทศสู่ความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนในอนาคต
ในกระบวนการของFuture Thailand เนี่ยมองในระยะที่ 20 ปีตามแผนยุทธศาสตร์ชาติ แต่ในช่วงของการออกแบบการศึกษาเพื่อให้สามารถนำในเรื่องของชุดข้อมูลไปทำให้เกิดกลไกหรือมาตรการในการออกแบบนโยบาย ก็เลยมีข้อตกลงกันในช่วงแรกนะคะว่าให้แบ่งสล็อตของการศึกษาออกมาให้เห็นว่าถ้า 5 ปีเราน่าจะเกิดในเรื่องของกระบวนการใดเพื่อรองรับ ในส่วนของประเทศไทยในอนาคตในช่วง 10 15 และ 20 จะมีกระบวนการส่งต่อกันในเรื่องชุดข้อมูลดังกล่าวนี้อย่างไรบ้างนะคะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเวลามองภาพฉายในส่วนรวม เราคงไม่ได้มองเฉพาะแยกส่วนเป็นทีละ 5 ปี แต่มองในภาพระยะยาวทั้ง 20 ปี แต่สามารถที่จะสล็อตออกมาให้เห็นว่าถ้าในช่วงระยะภาพใหญ่ 20 ปี ถ้าแบ่งเป็นในส่วน 5 ปี เราควรจะมีกระบวนการอะไรที่เป็น Quick Win หรือว่าเป็นกระบวนการเร่งด่วนที่จะออกแบบนโยบายเพื่อที่จะรองรับแผนพัฒนาระดับประเทศ และขณะเดียวกันในการวัดผลสำเร็จนะคะก็จะมีในเรื่องของตัวคำอธิบายที่จะเป็น ชุดข้อมูลจากงานวิจัยนวัตกรรมเนี่ยเพื่อรองรับในกระบวนการในแต่ละมิติด้วยนะคะ
นอกจากนี้ภายในงานยังได้มีการจัดเสวนาเรื่องของภาพประเทศไทยในมิติของอนาคตจากกรณีศึกษาสู่มิติการพัฒนาเรื่องแนวโน้มโลกแนวโน้มประเทศไทยเรื่องคนไทยในเมืองไทย 4.0 เรื่องอนาคตชีวิตคนเมือง 4.0 และเรื่องสังคมเปราะบางกับโควิด-19 ซึ่งจากการเสวนาในครั้งนี้ทางสำนักงานการวิจัยแห่งชาติจะรวบรวมเอาองค์ความรู้ต่างๆ ไปเป็นข้อมูลในเชิงประจักษ์และนำมาออกแบบเป็นนโยบายหรือมาตรการ เพื่อนำไปสู่การปฏิบัติงานที่เป็นรูปธรรมชัดเจนมากยิ่งขึ้น